สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จูนสาวิตรีโรจนพฤกษ์ค่ะ
ช็อปครับ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาพบกับน้องเล็ก ซึ่งเป็นน้องใหม่ล่าสุด
ใช
เป็นคน่โปรดของจูนเลย เพราะว่าจูนเป็นแฟน AMG อยู่แล้วชื่นชอบในทั้งหน้าตานะคะ
ครับ
แล้วก็สมรรถนะ
เออ
เพราะว่าได้ทดลองขับเองแล้วทั้งสนามพีระแล้วก็ที่สนามช้างเลยใช่ค่ะ
ครับผม อืม ช้างใช่ไหมอา
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเปิดตัว Mercedes-AMG GLA
35 AMG 4MATIC นี่ชื่อเต็มๆถูกต้องคือประเทศไทยเนี่ยเป็น1ใน4ประเทศทั่วโลกที่สามารถประกอบเจ้านี้ได้แล้วนะครับทำให้เขาเนี่ยเป็น
35 ซึ่ง ได้ข่าวว่าประกอบในประเทศไทย ค่ะ
Mercedes-AMG ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดด้วยค่าตัวเพียง
ค่ะ
3,190,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหราคาดีมาก
ใช่ครับใช่อ่ะดูกันที่ตัวรถดีกว่านะครับคือดีไซน์เขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ
ค่ะ
AMG โดยเฉพาะเลยไม่มีใครเหมือนแน่นอนเริ่มกันที่จุดนี้เลยครับเด่นๆเลยกระจังหน้ารถตรงนี้นะครับจะเป็นกระจังแบบ AMG Specific Radiator Grille เฉพาะของทาง
ค่ะ
AMG เท่านั้นถ่ายทอดมาจากรุ่นพี่ทั้งหลายนะครับตัวโลโก้ AMG ตรงนี้ชัดเจน
ค่ะ
ไล่ไปครับเนี่ยดูเส้นสายไปนะครับดุดันดูซุกซนนะครับสมกับเป็นน้องเล็กมากด้านหน้านะครับตัวไฟหน้าจะเป็นแบบ LED High Performance ซึ่งแน่นอนให้การส่องสว่างที่คมชัดปลอดภัยทุกการขับขี่ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยก็คือจะใช้ได้ทั้ง weekday อยู่ในเมือง weekend เราก็จะขับไปต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นได้เลย
ถูกต้อง ได้เลยเพราะว่าด้วยรูปร่างของรถเนี่ยค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็กำลังเหลือเฟือขับสนุกสนุกได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ ด้านล่างตรงนี้ลองมาดูล้อกันบ้างครับเป็นล้ออัลลอยนะครับ19 นิ้วจากทาง AMG ดีไซน์จะเป็นแบบ 5 Twin Spoke ด้านในครับนี่ซูมเข้าไปเลยนะครับ AMG ชัดเจนนะครับเป็นเบรกแบบ High Performance จากทาง AMG
เบรกสวยมาก
สวยมากใช่นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังให้
ค่ะ
performance การใช้งานที่ดีมากๆด้วย
ค่ะ
เส้นสายทางด้านข้างครับก็ออกแบบมาได้ลงตัวดุดันนะครับเข้ากับกันชนหน้ากันชนหลัง ไฟท้ายก็เป็นแบบ Full LED เช่นกันมีการดีไซน์ให้เข้ากับฝากระโปรงหลังกันชนหลังไล่ลงมาครับท่อไอเสียตัวนี้ก็จะเป็นท่อไอเสีย High Performance จากทาง AMG เช่นเดียวกันตัวนี้ความพิเศษคือเขานอกจากให้เสียงที่ดุดันแล้วก็ยังให้เรื่องของสมรรถนะที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเหมาะกับคนที่ชอบรถมันๆนะครับให้เสียงที่เร้าใจสมกับความเป็น
ค่ะ อืม
AMG
อืม
แท้ๆเลยนะฮะ
ค่ะนอกจากนั้น ชอบอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าบางทีซื้อของมาหนัก อยากจะเก็บของ
ใช่ตัวนี้
ปกติลำบากมากทำยังไงคะค่ะ
ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าแล้ว เราสามารถที่จะกดเปิดได้จากรีโมทนะครับ เปิดตรงนี้ได้เลยสะดวกสบาย
ค่ะ
เป็นน้องเล็กก็จริงแต่ว่าให้ฟังก์ชันเรื่องความสะดวกสบายมาครบ
สะดวกมากดูข้างนอกแบบนี้เห็นข้างในนิดหน่อยอยากจะเห็นข้างในอีก
ไปดูกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ตรงนี้ด้านในก็เด่นไม่แพ้กันครับคุณจูนเดี๋ยวลองเข้าไปดู
ก็กดปิดปุ๊บเสร็จเลยนะคะ
ใช่
ข้างในเข้ามาปุ๊บเห็นกุญแจนะคะสะดุดตามาก
สะดุดตานะครับ อันนี้เป็นดีไซน์ที่เป็นดีไซน์พิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็คือดุดัน รูปทรงของเขาก็คือเป็นสีดำนะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆคือเป็นดำเงาตัดกับดำด้านแล้วก็มีสกรีน AMG อย่างเงี้ยเฉพาะรุ่นนี้เลย ดูลงตัวเข้ากับรถมากๆ
ค่ะ AMG เนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นดำแดงนี่ค่ะฟรึบ
ใช่ ก็ยังคงคุมธีม
ชอบมากเลยนี้
ตรงนี้ก็จะเข้ากับการออกแบบภายในรถทั้งหมดนะครับทั้งพวงมาลัยแล้วก็บริเวณข้างประตูที่จะมีการเดินได้สีแดง
ค่ะ นี่เดินได้สีแดงค่ะ
พร้อมกับหนัง Ertigo ตรงนี้สลับกับตัว
ค่ะ
Dinamica Microfiber ซึ่งจะอยู่ที่เบาะด้วย ลองจับดูมันจะมีให้ความนุ่มนะครับแล้วก็ที่สำคัญเวลาขึ้นมานั่งเนี่ยไม่ร้อน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้ความกระชับให้ความนุ่มพรีเมียม อีกจุดหนึ่งนะครับ
หน้าจอ
ถูกต้องเป็นดีไซน์ใหม่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ MBUX หน้าจอจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย เป็นจอ 10.25 นิ้ว 2 จอ ต่อกันแบบนี้
ค่ะ
ที่สำคัญเรายังสามารถที่จะ
ค่ะ
Customize ควบคุมทุกอย่าง หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ AMG Performance เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะดูเรื่องของกำลังเครื่องยนต์นะครับ การสถานะการทำงานของเครื่องยนต์ต่างๆได้รวมถึงเรื่องไฟเห็นไหมครับคุณจูน
ค่ะ ไฟสวยมาก
สามารถปรับได้เลย ตอนนี้เราอยู่ในโหมดเป็นน้ำเงินแดงใช่ไหมเราสามารถที่จะ
ค่ะ
customize สีได้ถึง 64 สี แล้วก็ปรับเรื่องการ movement การทำงานการสลับสีเขาได้
ค่ะ
10 รูปแบบ
ค่ะ
เรียกว่าใช้งานไม่เบื่อแน่นอน
2 เดือน60กว่าวันไม่มีสีซ้ำกันเลย
ถูกต้องตาม mood เราเลยใช่
ได้หมด ค่ะ
แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับการเชื่อมต่อที่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว eSIM ที่เป็นระบบ 4G LTE ในรถทำให้เราสามารถควบคุมรถปลดล็อกสตาร์ทเครื่องล็อกรถจากระยะไกลเรียกว่าจากต่างประเทศได้เลย
ค่ะ
ให้มาด้วยในเจ้าน้องเล็กคันนี้
ดีมากค่ะ ค่ะ
ภายในโหมดการขับขี่เราก็สามารถที่จะปรับได้จาก Dynamic ตรงนี้นะครับ อยากจะขับแบบ สบายๆนะครับ หรือเอา performance ปรับช่วงล่างได้เลย เพราะช่วงล่างเขาเป็นแบบ AMG อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านครับ สปอร์ตมาก มีท้ายตัดแล้วก็ ตัวการควบคุมเนี่ยเป็นระบบทัชทั้งหมดเลย
ค่ะ
ตรงนี้สะดวกใช้งานได้คล่องตัวมากๆ
ค่ะนอกจากนั้นตรงบริเวณนี้ก็จะมีอะไรขึ้นมาคะ
ตัวนี้จะมี Head Up Display ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่
ค่ะ
เราสามารถที่จะ custom ได้แล้ว สมัยก่อนเนี่ยเขาก็คือจะโชว์วัดรอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความเร็ว ตรงนี้เราสามารถแบ่งเป็นหน้าจอย่อยได้ 3 จอเลยแล้วแต่เลยว่าเราอยากได้ข้อมูลอะไรกับตัวรถบ้าง
โอ้โฮ ค่ะ เปลี่ยนได้ตลอด
ใช่ครับเรียกว่าทุกจุด
วันนี้อยากได้แบบนี้พรุ่งนี้อยากได้แบบนั้น
ได้หมดเลยครับคุณจูน
ค่ะ มีสิ่งหนึ่งที่เห็นทุกครั้งเวลาที่ขึ้นรถยนต์ Mercedes-Benz มาก็คือลายเซ็นหน้ารถ
ครับผม
ตรงบริเวณนี้
ถูกต้องตัวลายเซ็นเนี้ย
คือลายเซ็นอะไรคะ
จะเป็นลายเซ็นของผู้ก่อตั้ง
ค่ะ
นะครับ ที่อาจจะมีสลับกันไปหนึ่งในผู้ก่อตั้งนั้นก็คือจะเป็นคุณกอตลีฟเดมเลอร์นะครับแล้วก็จะมีคุณคาร์ลเบนซ์ก็คือเขาจะสลับกันไปเพื่อเป็นการ
ค่ะ อืม
ให้เกียรติกับผู้ก่อตั้งนั่นเอง
ค่ะ โอ้โห จะเห็นได้เลยนะคะว่า Mercedes-Benz เราใส่เอา Heritage ไว้ทุกจุดของรถเลย
ถูกต้อง
อยากรู้ performance ของรถแล้ว แล้วก็เครื่องยนต์ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ่ะ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกัน
อืม
เจ้าตัวนี้ไม่พูดถึงเรื่องสมรรถนะเรื่องเครื่องยนต์ไม่ได้เด็ดขาดเลยครับเพราะว่าคนรัก
ค่ะ ค่ะ
Mercedes-AMG เนี่ยอยากรู้อยู่แล้วว่าสมรรถนะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบเทอร์โบนะครับแบบ Twin Scroll ให้กำลังแรงม้าเนี่ย306 แรงม้า
โอ้โห แรงมาก
ใช่ เร่งจาก 0 ถึง
ค่ะ
100 ได้ภายในเวลาเพียง 5.1 วินาทีเท่านั้นเอง
อืม
นะครับแล้วก็ยังทำงานคู่กับระบบเกียร์แบบคลัตช์คู่นะครับเป็นเกียร์รูปแบบใหม่ที่ใช้ในตัว GLA 35 AMG 4MATIC เนี่ยเป็นครั้งแรกด้วย เป็นเกียร์แบบ
ค่ะ
8 สปีด
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดกำลังลงไปครับ เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4MATIC จากทาง AMG ซึ่งรถเนี่ยจะมีการถ่ายกำลังไปทางล้อหน้าและล้อหลังได้ไม่ได้ล็อก
ค่ะ
ratio เอาไว้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจทุกการขับขี่แน่นอนตัวรถเนี่ยจะปรับให้เหมาะกับการขับขี่
ค่ะ
ทั้งหมดของเราเลยครับ
ค่ะ ก็คือทำให้ขับขี่สนุกแต่ว่ายังปลอดภัยอยู่
ถูกต้องครับ
แล้วก็ทราบว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ตัวรถก็คือได้มีการปรับจูนเครื่องยนต์นะครับให้มีการใช้พลังงานใช้น้ำมัน
ค่ะ อืม
นะครับได้อย่างเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่าทุกหยด
นี่ก็คือรายละเอียดที่น่าสนใจทั้งหมดนะคะ ของน้องเล็กใหม่ล่าสุดของเราค่ะ ท่านใดสนใจต้องไปทดลองขับ
อยากให้ทดลองขับมากๆครับ
ที่ ใช่ ที่ Mercedes-AMG Dealer ใกล้บ้านคุณนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวยมาก
ใช่ครับ ต้องลองขับจริงๆต้องลองขับ
ข้างในข้างนอกนะคะ
ใช่ครับ